เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยสวยสวยสวยนะคะอยู่ด้วยกันไปนานๆจนแก่เฒ่าจนฟัน
อยู่ด้วยกันอะไรล่ะเขาจะยกเลิกไลฟ์
อย่าร้องไห้นะจ๊ะอย่าร้องไห้นะจ๊ะ
ขอดูปฏิชาติหน่อย
ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแต่
ก็ ก็น่าจะหลวง
พี่อ้นเห็นเค้กตั้งแต่เดินถือเข้ามาและจ้า
สุขสันต์วันเกิดคุณธัญเรศอ๋อไม่ใช่ของคุณอ้นเขาไม่ใช่วันเกิดคุณอ้นมันไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรหรอกคนมันอาจจะไม่มีใจอยู่แล้วแล้วก็มีซองอ๋อเขาคงมาไหว้ตรุษจีน ไม่มีอะไรหรอก แต่งภาพต่อ
อ่ะไหนๆก็โปะแล้วนะคะ ก็อันนี้นี่เค้กวันเกิดของพี่ธัญญานะคะ แล้วก็มีของพี่เตยของน้องเนม
แป๊บนึงนะนะ แป๊บนึงนะ
เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยสวยสวยสวยนะคะอยู่ด้วยกันไปนานๆจนแก่เฒ่าจนฟัน
อยู่ด้วยกันอะไรล่ะเขาจะยกเลิกไลฟ์
อย่าร้องไห้นะจ๊ะอย่าร้องไห้นะจ๊ะ
ค่ะแล้วคุณพ่ออวยพรคุณพ่ออวยพรหน่อย
ขอให้อ้นมีความสุขนะ ไม่ แข็งแรง
ไม่แข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะพ่อ
ปลอดภัยทั้งอ้นแล้วก็พี่เอด้วย
ขอบคุณค่ะพ่อ
ไม่ร้องไม่ร้อง แก่เท่า Happy birthday ไอ้สัตว์เลยมันไม่จบเลยใช่ไหม
เค้กมาจากวันนี้
พี่อวยพรไปแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณนะคะ
Happy birthday to you.
ขอบคุณอันนี้จากร้านปาริชาติค่ะ บางบัวทอง ที่นี่เป็นที่ที่มีความสุขและปลอดภัยที่สุด ขอบคุณค่ะ อาถุงกำในกระซองให้ใครคะ
ของพี่อ้อน
พ่อกับแม่เป่าพร้อมกันหนึ่งสองสามโอ้ยเอาหอยเป่า หน้าท้องยืนแต่ว่าเราไม่มีหน้าท้อง